ถามพวกเราหน่อยว่า เรามีความจำเป็นไหมที่จะได้ ตัวอรูปฌาน ถ้าสมมติว่าเราสามารถทำรูปฌานได้ เราจะทำอรูปไหม จะทำหรือไม่ทำ เอาจะทำหรือไม่ทำ ใครทำถ้าได้รูปฌานแล้วจะต่ออรูปฌานเลย ใครบอกไม่เอาขอแค่รูปฌานอย่างเดียวเท่านั้น ไม่อยากเสียเวลา คืออย่างนี้ก่อน อะไรนะ ว่าไง
อ๋อธุรกิจอยากได้อรูปฌาน
อ๋อ คืออย่างนี้ เมื่อบุคคลได้ปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานจตุตถฌานหรือรูปฌานหรือได้ปัญญมฌานแล้ว เวลาเขาจะเจริญอรูปฌานไม่ใช่เรื่องยาก ของเขา ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วถ้าได้อรูปสมาได้สมาบัติ8แล้วเนี่ย มันเวลามาเจริญวิปัสสนาญาณเขาเจริญได้เร็ว ได้เร็วกว่าบุคคลที่ไม่ได้สมาบัติ8เพราะว่ากำลังของการที่จะมาเจริญวิปัสสนาญาณเขาจะเข้าฌานทั้งหมดก่อนแล้วเขาจะ มาเข้าถึงจตุตถฌานคือฌานที่4ใช้ฌานที่4เป็นบาท เป็นพื้นฐานเป็นประทัดฐานในการน้อมจิตไปสู่วิปัสสนาญาณ จะมีพลังมาก บุคคลนี้จะมีพลังมาก ตัววิปัสสนาญาณจะมีถูกขับเคลื่อนหรือถูกแรงส่งที่มีพลังในการที่น้อมเข้าไปรู้รูปธรรม และนามธรรมได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วว่องไวมาก เพราะว่าเขาฝึกจิตได้ดี อย่างสูงสุดแล้ว ฉะนั้นในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะสรรเสริญมากสำหรับบุคคลได้สมาบัติ8แล้วน้อมเป็นกรรมนิยะที่จะน้อมไปสู่การรู้รูปนามขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ฉะนั้นอย่าแปลกใจบุคคลที่ได้สมาบัติแล้วเนี่ยตัวกำลังของสมาบัติเวลาน้อมเข้าไปเห็น ไปกำหนดตัว รูปธรรม ก็จะเห็นรูปธรรมได้เร็วกำหนดนามธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จะเห็นชัด และนอกจากเห็นขันธ์ห้าแล้วเนี่ยเห็นตัวปฏิจจสุบาทเห็นวงจรเห็นการเกิด เห็นทั้งหลายเลยเนี่ยและสามารถย้อนไปตามแนวนัยยะของปฏิจจสุบาทที่ทะลุชาติเลย ระลึกชาติได้ด้วย ขนาดนั้นเลย นี่เป็นแบบนี้ ก็จะสามารถเห็นกระแสของรูปนามขันธ์ห้าในภพต่างๆได้มากมายเลยแต่เนี้ย กำลังของสมาบัติมีพลังอย่างนี้ โดยเฉพาะถ้าหากว่า ไปได้กำลังของวิปัสสนาญาณ เสร็จแล้วแล้วไปทำอภิญญาโอ้โหไปใหญ่เลยแต่เนี้ย เช่นปุพเพนิวาสานุสติญาณนะเป็นตัวขับเคลื่อนเขาอีกจะไม่ระลึกได้นิดหน่อยเลยทีเนี้ยทะลุโอ้โหแต่เนี้ยนับไม่ได้เลย แล้วแต่การระลึกเป็นการระลึกที่ ไม่ติดข้องในการระลึกเลย จะเห็นขันธ์ห้า เท่านั้นที่กำลังเกิดขึ้นเป็นไปอยู่แล้วสามารถกำหนดหมายบัญญัติ สีผิวตระกูลอาหารสุขและทุกข์ในรายละเอียดได้หมดเลย เพราะกำลังของสมาบัติและกำลังของอภิญญาที่เป็นตัวขับเคลื่อนและตนเองก็จะสามารถว่าแท้ที่จริงอ่ะสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์เทวดาและพรหม เป็นสมมุติแท้ที่จริงก็คือขันธ์อายตนะธาตุหรือปฏิจจสมุปบาทเท่านั้นที่กำลังดำเนินเป็นไปอยู่ก็ย้อนวงจรของปฏิจจสมุปบาทได้ก็เห็นด้วยความเป็นรูปนามขันธ์ห้าเห็นด้วยความเป็นตัวอิทัปปัจจยตาเห็นด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาทเห็นด้วยความเป็นอนิจจตาเห็นด้วยความเป็นทุกขตาและอนัตตา นี่มันเห็นอย่างนี้เลย ยิ่งเห็นมากความเบื่อหน่ายยิ่งมีพลัง มันเห็นแต่ขันธ์ห้าที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นวงจรของชีวิตและไม่ใช่ย้อนอดีตอย่างเดียวนะวิ่งไปอนาคตได้ด้วย งั้นบุคคลที่ได้ปุเพนิวาสานุติญาณเนี่ยย้อนอดีตอนาคตได้ด้วย แล้วยังเห็นตัวกรรมเห็นจุติและปฏิสนธินะเห็นหมู่กรรมของสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ลองคิดดูดิ ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ได้ด้วย แล้วเมื่อเห็นไตรลักษณ์เห็นความจริงของชีวิตอย่างนี้ลองดูที่ว่าพลังของตัววิปัสสนาญาณจะมีพลังขนาดไหน มีพลังมาก ทีนี้ไอ้ตัวส่งของเราเนี่ยที่มันนิดๆเนี่ย พอไปมนสิการสักเล็กน้อย แรงมันหมด ต้องกลับมาอยู่ในสมาธิใหม่มันเป็นแบบนี้ แต่ถ้ากลุ่มสมาบัติที่ได้สูงๆอย่างนี้แล้วบางทีชั่วโมงแทบไม่ต้องมาเข้าเลย มันยังส่งได้ขนาดนั้นเนี่ยอย่างของเราเนี่ยสัก5 นาทีหมดแรงแล้วต้อง มาประจ่อสมาธิอีกทีมันเป็นแบบนี้ มันถึงอ่อนแอมาก เข้าใจไหม <coughs> ฉะนั้นถึงบอกว่า ถ้ามีกำลังกุศลสั่งสมมาดีและเพียรพยายามในปัจจุบันมีองค์ความรู้องค์ประกอบเนี่ย ได้สมาบัติเป็นเรื่องที่ดี ได้สมาบัติ8โอ้เจ๋งเลยทีนี้เจ๋งเลยเนี่ย อันนี้เป็นติเหตุกาปฏิสนธิบุคคลแน่นอนนะคนที่ได้สมาบัติเนี่ย ฉะนั้นเวลาเจริญวิปัสสนาขาดข้อมูลแค่นั้นเอง เมื่อศึกษาข้อมูลเชิงลึกรายละเอียดเงี้ยเรียบร้อยเลยทีนี้ เขาเรียกว่าไปไม่กลับ ไปไม่กลับ นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ ทีนี้เวลา บุคคลที่มีนิวรณ์ไม่กุ้มลุม จิตเขาสะอาดที่เป็นจิตวิสุทธิ และมีความเข้าใจศีลก็เป็นศีลวิสุทธิจิตก็เป็นจิตวิสุทธิ ฉะนั้นเวลาจะน้อมสู่ทิฏฐิวิสุทธิ การไปกำหนดเห็นขันธ์ห้า แล้วกังขาวิตรณวิสุทธิไปกำหนดเห็นปฏิจจสมุปบาท วงจรของชีวิตหรือขันธ์ห้าที่มัน เป็นเหตุเป็นผลที่เป็นปฏิจจะเป็นอิทัปปัจจยตาที่เห็นชัด เห็นชัดหมด ท่านนึกบอกว่า สัตว์ที่ทำกรรมก็ไม่มี สัตว์ที่รับผลกรรมก็ไม่มี มีแต่ธรรมะล้วนๆเท่านั้นเป็นไปอยู่ความเห็นแบบนี้เป็นสัมมาทัศนะนี่เนี่ย เห็นปฏิจจะชัด สัตว์บุคคลไม่มี มีแต่ธรรมะล้วนๆเป็นไปอยู่ แต่ไม่ใช่เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยนะพวกเราต้องระวังนะเห็นแบบนี้ที่เป็นบุรุชนเห็นที่ไม่ได้ไปเห็นความจริงเนี่ยเผลอๆเป็นเอ๊ะ สัตว์ที่ทำกรรมก็ไม่มีผู้รับผลกรรมก็ไม่มีฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรมันไอ้นี่ยุ่งเลยนะเองนะยุ่งเนี่ย ไอ้เนี่ย นี่ปุถุชนถึงอันตรายไงเวลาไปฟังธรรมะระดับเนี้ย ถ้าไม่มีสัมมาทัศนะไม่มีสัมมาทิฏฐิถ้ามีองค์ประกอบในพื้นฐานในการฟังให้ดี จะเห็นผิด เมื่อไม่มีสัตว์บุคคลจะไปกลัวทำไมบุญบาป บาปมันก็ให้ผลแค่ขันธ์ห้าไม่ได้ให้ผลเราเพราะงั้นเอาไปใหญ่เลยแต่เนี้ยงานนี้ไปใหญ่แล้วไอ้เนี่ยมิจฉาทิฏฐิกินใหญ่ เข้าใจไหม เนี่ยเมื่อเห็นปฏิจจสมุปบาทนั้นปฏิจจสมุปบาทจึงเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณอิทัปปัจจยตาจึงเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณพวกเราจึงต้องเจาะองค์ ประกอบของปฏิจจสมุปบาทที่เป็นอวิชชาองค์ประกอบของปฏิจจสมุปบาทที่เป็นสังขารนี่ชัด เนี่ยศึกษากันมาตั้งหลายวันได้สององค์เองนะเนี่ยอวิชชากับสังขารอยู่เนี่ย แต่ ไม่เป็นไรหรอก เราไปเสียเวลารู้เรื่องอื่นหนักกว่านี้อีก ไอ้เรื่องนี้รู้ไปเพื่อเป็นปัจจัยความพ้นทุกข์รู้เถอะ นะควรรู้ด้วย ควรจะเข้าใจด้วย ใช่ไหมล่ะ เพราะแต่ก่อนเราไม่เข้าใจคำว่าปุญญาวิสังขารอปุญญาวิสังขารอเนญชาวิสังขาร เห็นไหมเพราะอวิชชาแท้ๆเราจึงต้องทำบุญ เพราะอวิชชาแท้ๆต้องทำบาป เพราะอวิชชาแท้ๆจึงทำอเนญชาวิสังขาร